สวัสดีค่ะ วันนี้โรสนะคะ ก็พามาดูในตัว 4 ประตูตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นตัว SDA ที่มีกล้องหลังอย่างนี้นะคะ จะมีกล้องด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น 4 ประตู ซึ่งตัว S สมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่มีจอและกล้องแต่ตัวนี้มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองเปิดให้ดูอันนี้ล็อกอยู่ แต่แปลกมากเลยอ่ะ คือว่ายังเป็นเขาเรียกว่ายังเป็นกุญแจไขอยู่ แต่สามารถอัปเกรดได้นะคะ นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ คือเป็นภายในของตัว SDA ซึ่งเป็นตัว S เริ่มต้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาจะปรับขึ้นกว่าเดิมอยู่ 20,000 นะคะ ก็จะมีจอเห็นไหมคะ พร้อมกล้องหลังที่ให้ดูเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้เบื้องต้นก่อนให้ดูว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ